ทีนี้มาต่อในเรื่องของลักษณะประจำพันธุ์ของไก่พันธุ์ต่างๆ ไก่ไข่พันธุ์แท้นะครับ Egg Type Chicken นะครับ ลักษณะเด่นๆ พันธุ์เดียวก็คือพันธุ์ White Leghorn Single Comb White Leghorn เป็น หนึ่งในหลายสายพันธุ์นะครับ White Leghorn นะครับเป็นหนึ่งในหลายสายพันธุ์ของไก่พันธุ์เลกฮอร์น เลี้ยงเพื่อให้ไข่เป็นหลัก ลักษณะเด่นก็คือตุ้มหูสีขาว ขนสีขาว หงอนจัก ให้ไข่ดก เริ่มให้ไข่เร็ว เริ่มให้ไข่ที่อายุประมาณ 4 เดือนครึ่งจนถึง 5 เดือน แล้วก็ให้ไข่ปีละประมาณ 300 ฟอง ปีหนึ่ง365 วัน มันไข่ได้ 300 ฟอง แล้วลักษณะเด่นของมันอีกอันก็คือเปลือกไข่สีขาว แล้วมีสมญานามอีกอันก็คือสำหรับไก่พันธุ์ White Leghorn นะครับ ก็คือเป็นราชินีไก่ไข่ เป็นไก่พันธุ์เริ่มต้นที่นำมาปรับปรุงพันธุ์ไก่ที่เลี้ยงเพื่อการค้าในปัจจุบัน ไก่ลูกผสมทางการค้านะครับ มันจะมีต้นตระกูลหรือว่ามีเชื้อสายของไก่ White Leghorn อยู่ไม่มากก็น้อย นะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันที่เราเลี้ยงเป็นไก่ไข่ก็จะมี 1 ไก่พันธุ์ White Leghorn พันธุ์แท้ นะครับ อันที่ 2 ก็คือไก่พันธุ์ไก่ไข่ลูกผสม ในบางสายพันธุ์ของไก่พันธุ์ White Leghorn เนี่ยสามารถที่จะคัดเลือกพันธุ์แล้วก็นำไปผสมพันธุ์กับไก่ตัวอื่น ซึ่ง มันสามารถที่จะคัดแยก เพศได้โดยดูจากการงอกของขน เรียกว่า feather sexing ในไก่กระทง บางครั้งบางสายนะครับเขาก็เอาสายเลือดของไก่พันธุ์ White Leghorn ก็ไปบวกเข้าไปนิดนึง เพราะว่ามันสามารถที่จะคัดเลือกเพศได้โดยดูจากการงอกของขน ไก่พันธุ์กึ่งเนื้อกึ่งไข่หรือว่าไก่ทวีผสมนะครับ dual purpose พันธุ์หลักๆก็จะมี Rhode Island Red เป็นไก่ที่มีขนสีน้ำตาลแดง ผิวหนังสีเหลืองหงอนจัก ให้ไข่ที่มีเปลือกสีน้ำตาล อายุเมื่อเริ่มต้นไข่ประมาณ 5.5 จนถึง 6 เดือน ให้ไข่ดกพอสมควรนะครับ ประมาณ 280 จนถึง 300 ฟองต่อปี ลำตัวค่อนข้างยาวแล้วก็ลึก มันบ่งบอกถึงมันมีเนื้อพอสมควร ไก่เพศผู้นะครับโตเต็มที่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 3.1 จนถึง 4 กิโลกรัม ตัวเมียอยู่ที่ประมาณ 2.2 จนถึง 4 กิโลกรัม มักจะใช้เป็นพันธุ์เริ่มต้นในการผลิตไก่ไข่เพื่อการค้าที่เป็นไก่ที่มีขนสีน้ำตาล หลักๆก็จะมีไก่ Isa Brown Lohmann Brown Hy-Line Brown พวกที่มีสีน้ำตาลทั้งหมดเนี่ยมันมีสายเลือดของไก่พันธุ์ Rhode Island Red อยู่ทั้งนั้น ไก่พันธุ์ Barred Plymouth Rock ไก่พันธุ์ Barred Plymouth Rock เนี่ยนะครับ ลักษณะเด่นของมันก็คือขนบริเวณลำตัวมันจะมีสีขาวกับสีดำสลับกัน ในเส้นขนมันจะลายๆ เส้นขนเส้นหนึ่งมันจะมีลายบ้างขาวดำขาวดำขาวดำ เป็นลายขวางนะครับหงอนจักผิวหนังสีเหลือง อายุเมื่อเริ่มไข่ก็ประมาณ 5.5 จนถึง 6 เดือน ให้ไข่เปลือกไข่สีน้ำตาล นิยมใช้ในการผสมพันธุ์ เอาไก่ Barred Plymouth Rock ผสมพันธุ์กับไก่ Rhode Island Red นะครับ มันสามารถที่จะทำให้เราสามารถที่จะคัดแยกลูกไก่ได้ เมื่อแรกเกิดโดยดูจาก สีของขนดาว ผังการผสมพันธุ์ก็คือใช้ไก่พันธุ์โรดเพศผู้ไก่บาเพศเมีย เมื่อผสมพันธุ์กันลูกที่ได้ออกมาถ้าเกิดว่า ลูกที่ได้นะครับถ้าเกิดเป็นตัวเมียเนี่ยนะครับขนดาวจะมีสีดำนะครับเมื่อขนดาวมีสีดำพอมันโตขึ้นมามันก็จะกลายเป็นไก่ไข่ที่มีตัวสีดำนะครับไก่ไข่ที่มีขนสีดำนะครับ ส่วนถ้าเป็นเพศผู้นะครับ ลูกไก่ที่ได้มาเนี่ยขนดาวสีดำแต่มันมีแต้มสีเหลืองติดอยู่ที่บนหัว ไก่ตัวผู้เนี่ยเมื่อโตขึ้นมา ขนมันก็จะกลายเป็น ลายบา ขนจะกลายเป็นลายบาเหมือนกับไก่ตัวเมีย อันนี้คือเขาใช้ลักษณะของสีที่ถูกควบคุมโดยโครโมโซมเพศ แล้วไก่ไข่ที่มีขนสีดำเนี่ยนะครับ มันก็จะมีเลี้ยงกันอยู่ในปัจจุบันก็จะมีอยู่หลายที่ที่เขาเลี้ยงกัน ในอดีตเขาเรียกว่าไก่ไข่แม่ดำนะครับแล้วบางเจ้านะครับเขาเอาไก่ไข่สีดำเนี่ยนะครับ ไปผสมพันธุ์กับไก่พื้นเมืองกลายเป็นไก่พื้นเมืองลูกผสม3สาย ไก่ไข่แม่ดำเนี่ยขนสีดำหนังสีเหลืองลักษณะคล้ายๆกับไก่พื้นเมืองแต่มันให้ไข่ดก แล้วก็เอาไก่พันธุ์พื้นเมืองก็ไปผสมมันก็กลายเป็นไก่พื้นเมืองลูกผสม นะครับโตดีพอสมควรนะครับแต่ลักษณะโดยภาพรวมมันจะคล้ายกับไก่พื้นเมืองมาก นะครับ ไก่เนื้อพันธุ์แท้นะครับ Meat Type Chicken ไก่เนื้อพันธุ์แท้ที่เรานิยมกันก็คือไก่อันที่หนึ่งกันนะครับก็คือไก่พันธุ์ White Plymouth Rock เป็นไก่ที่มีขนสีขาวทั้งตัวนะครับหงอนจักผิวหนังสีเหลืองนะครับให้เปลือกไข่สีน้ำตาล ไข่ดกพอสมควรนะครับนิยมเลี้ยงเป็นไก่เนื้อนะครับเนื่องจากว่ามีขนสีขาวเมื่อชำแหละออกมาแล้วมันจะดูไม่น่าเกลียดมันก็จะดูซากสะอาดมักจะใช้เป็นพันธุ์เริ่มต้นในการผลิตไก่กระทงสายแม่นะครับ ไก่พันธุ์คอนิช นะครับคอนิชเนี่ยลักษณะเด่นของมันก็คือหงอนถั่ว มีผิวหนังสีเหลืองนะครับ ขาสั้นลำตัวกว้างอกกว้างเนื้อเต็ม น้ำหนักตัวค่อนข้างมากนะครับตัวเต็มที่ในตัวผู้ประมาณ4กิโลตัวเมียประมาณ 3.3 กิโลกรัม อายุเมื่อเริ่มให้ไข่นานออกไปนะครับประมาณ 6.5 จนถึง 7 เดือนนะครับเปลือกไข่สีน้ำตาลให้ไข่น้อยนะครับประมาณ150ฟองต่อปี เปอร์เซ็นต์การฟักออกค่อนข้างจะต่ำ ไก่พันธุ์นี้นะครับก็บอกว่า ปัจจุบันนะครับมักจะใช้เป็นพันธุ์เริ่มต้นในการผลิตไก่กระทงเพื่อการค้า ไก่พันธุ์นิวแฮมเชียร์นะครับอันนี้เป็นไก่ที่พัฒนาพันธุ์มาจากไก่พันธุ์โรดไอแลนด์เรดอีกทีหนึ่งขนสีน้ำตาลแดงแต่มันจะอ่อนกว่า โรดไอแลนด์เรดผิวหนังสีเหลืองหงอนจัก ใช้ไก่พันธุ์นิวแฮมเชียร์นะครับผสมพันธุ์กับไก่ เพศผู้พันธุ์อื่นเพื่อผลิต ลูกไก่ กระทงแต่ปัจจุบันนะครับไม่ค่อยนิยมนะครับเนื่องจากว่า ข้อเสียของมันก็คือตุ่มขนจะมีสีเข้มนะครับเมื่อถอนขนออกมาแล้วนะครับซากจะดูไม่ค่อยสวยถ้าเทียบกับพันธุ์อื่นนะครับ ไก่ซัสเซ็กนะครับอันนี้เป็นไก่ที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศอังกฤษตัวใหญ่ มีหลายสายพันธุ์นะครับตัวใหญ่จัดเป็นกลุ่มของไก่เนื้อเป็นไก่ที่มีผิวหนังสีขาว เปลือกไข่สีน้ำตาลนะครับให้เนื้อคุณภาพดี น้ำหนักตัวเต็มที่ตัวผู้ก็ประมาณ4กิโลนะครับตัวเมียก็ 3.2 กิโลโดยประมาณ สุดท้ายไก่พื้นเมืองไทย Thai native chicken ไก่พื้นเมืองไทยเนี่ยนะครับมันมีการเรียกชื่อ สายพันธุ์เนี่ยที่เราเรียกกันอยู่ในปัจจุบันเรามักจะเรียกตามลักษณะของสีขนนะครับบางคนก็บอกว่ามันเป็นภูมิปัญญา นะครับแล้วสีขนเนี่ยมันเป็นสีขนที่มีชื่อเรียกแปลกๆตามท้องถิ่นด้วย อย่างเช่นไก่เหลืองหางขาว ลักษณะเด่นของมันคือมีขนหาง ที่เป็นสีขาว อันนี้เขียวแมลงภู่นะครับปีกแมงทับอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือเราเรียกนะครับ ประดู่แดงเห็นไหมครับคือแทนที่เราจะเรียกเป็นไก่แดงไก่ดำไก่ขาวไม่เราเรียกเป็นสีที่มีลักษณะแปลกออกไปนะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้ภูมิปัญญาชาวบ้านก็งงเหมือนกัน ไก่เขียวเราหางขาว ทำไมต้องเขียวเราต้องอธิบายกันอีก ไก่นกแดงนะครับอันนี้คือชื่อเรียกของไทย ซึ่งลักษณะพวกนี้นะครับนักวิชาการของคนไทยเนี่ยเขาก็ รับรองให้มันเป็นพันธุ์เหมือนกัน ไก่ขาวหรือไก่ชี ไก่ขาวหรือไก่ชีนะครับทำไมเรียกชี แล้วก็ไก่เบญจรงค์ ต้องอธิบายอีกเบญจรงค์คืออะไรเบญจคือ5ลงคือสีมีไก่ที่มีอยู่5สีอยู่บนตัว แล้วก็ที่เราเห็นเป็นไก่กระดูกดำนะครับที่เป็นบ้านเราจริงๆนะก็คือไก่ชี้ฟ้ากับไก่ฟ้าหลวง ไก่ชี้ฟ้ากับไก่ฟ้าหลวงเนี่ยนะครับเป็นไก่ที่ สมเด็จราชินีร.9 เป็นคนพระราชทานนามไว้ ซึ่งไก่พวกนี้เป็นไก่กระดูกดำที่เลี้ยงอยู่ตามพื้นที่ชาวไทยภูเขา ที่จังหวัดน่านที่จังหวัดเชียงราย เขาก็เลี้ยงกันนะครับชี้ฟ้ากับฟ้าหลวงจะมีลักษณะที่จริงๆจะมีลักษณะที่สวยงาม ไก่กระดูกดำเนี่ยนะครับที่เขาเลี้ยงเพื่อบริโภคเนื้อนะครับแล้วก็ คนจีนที่อพยพมาจากประเทศจีนในอดีตหรือว่าชาวเขาจะเป็นม้งเป็น จีนห่อนะครับพวกนี้นี่ เขามีวัฒนธรรมในการบริโภคเนื้อไก่กระดูกดำ ไก่กระดูกดำนั้นก็ถือว่าเป็น ยาในตำรับแพทย์แผนจีนโบราณกินบำรุง โดยเฉพาะยิ่ง สตรีที่ให้นมบุตร ช่วงอยู่ไฟ1เดือนเนี่ยก็จะต้องกินไก่ดำอย่างน้อยวันละตัว เพราะนั้นบนดอยเนี่ยไก่กระดูกดำเนี่ยจะราคาค่อนข้างจะแพง ถ้าเกิดว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่เขามีความเชื่อแบบนี้ ไก่กระดูกดำมันมีสารอาหารบางอย่างที่ไม่เหมือนกับไก่ทั่วไป เป็นยาบำรุงนะครับมันจะมีเมลานินซึ่งเมลานินเนี่ย ฟังก์ชันไม่แน่ชัด แต่ที่ฟังก์ชันแน่ชัดก็คือมีสารคาโนซีน ซึ่งสารคาโนซีนเป็นสารที่ทำให้กินแล้วมีอารมณ์ดีแล้วก็รสชาติของเนื้อไก่กระดูกดำเนี่ยนะครับมันจะมีรสชาติที่ไม่เหมือนกับไก่ทั่วไปมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมัน